ทำไมไม่ให้จับอ่ะ ทำไมไม่ให้จับล่ะ ทำไมไม่ให้แม่จับ หืม ทำไม เร็ว โอ้ย ทำไมไม่ให้จับ เป็นไร เหนื่อยยัง เล่นวิ่งไล่จับ เหนื่อยยัง ครับผม อะไรครับ เป็นอะไรครับ พูดเยอะเหลือเกินวันนี้เป็นอะไรเนี่ยฮะ พูดทั้งวัน พูดทั้งวันเลย พูดทั้งวัน เอายังไง พูดทั้งวันน่ะ เมื่อลูกใครเป็นแบบนี้นะ ลูกใครก็เป็นอย่างนี้อ่ะ พูดทั้งวันนะ จะเอาอะไรล่ะลูก พูดทั้งวันเลย เสียงแจ้วแจ้วเนี่ย เสียงแจ้วแจ้ว เสียงแจ้วแจ้วนี่นาวอะไร หนูหิวเหรอ ฮะ ครับ ดูสิเสียงนี่ เสียงเล็กๆนี่ เสียงเล็กๆนี่นะ